ครับ
เลยครับ
เดี๋ยวผมขอส่งให้เขากลับก่อนเดี๋ยวผมให้ข่าวเองเชิญนะ
ได้ครับ ได้ครับได้
จนถึงตอนนี้อยากจะชี้แจงอะไรนิดนึงไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมีแต่คนตามหาคุณ
เรื่องคดีเดี๋ยวเรื่องคดีเดี๋ยวคุยเรื่องคดีเดี๋ยวขออนุญาตลงนะ
รถมา
เดี๋ยวคดีรถมาเดี๋ยว
ทีนี้ไม่มีคนพาดพิงนะครับเรื่อง50 ล้านที่เราชักชวนลงทุนนะครับตรงนี้อยากชี้แจงอะไรหน่อยไหมครับ
ให้พี่สายหยุดนะคะ
ตอนนี้อยากจะบอกสังคมหรืออยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหมครับ
ได้รูปแล้วนะ นี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาหรือยังไม่ได้สอบสวนพี่เวคือวันนี้ที่ผมพาพี่เวมาคือมาเปิด ไอ ตัวที่มันเก็บเหรียญดิจิตอลนะฮะใช้เวลาเปิดค่อนข้างนานเพราะแก ตั้งแต่ซื้อตั้งแต่ทำมาไม่เคยเปิดเลยต้องอัปเดตหลายชั่วโมงถึงจะเปิดขึ้นมาได้แล้วก็ดูมูลค่าเหรียญในกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับ
มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ
มีเป็นเหรียญชิบะอยู่เดี๋ยวผมเอาเอกสารให้ดู9 ล้านกว่าเป็นเงินเป็นเหรียญชิบะนะไม่ใช่เป็นเงินบาทนะแล้วอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญด็อกอะไรก็ไม่รู้2เหรียญเนี่ยรวมกันมัน แสนกว่าบาทเท่านั้นฮะ
อ๋อถ้าเป็นเงินไทยก็แค่แสนกว่า
แสนกว่าครับใช่ครับ
อันนี้คือในเรื่องของ
ตอนนี้มาก็คือมาเปิดให้เขาดูเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
เครื่อง
จะได้สงสัยว่ามันมีเหรียญอะไรบ้างมีเท่าไหร่ยังไงเขาก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญตำรวจ เกี่ยวกับ ที่เขามาเปิดพวกนี้ได้ผมไม่รู้ตำรวจอะไรคือที่เขาเชี่ยวชาญด้านเหรียญนะต้องมาเปิดเขาก็เก็บไว้ เขารหัสไว้แล้วเขาเองก็ให้ลูกน้องทำแล้วก็ไม่เคยเปิด ตำรวจก็ใช้เวลาเปิดค่อนข้างนานเพราะมันต้องอัปเดตเพราะถ้าไม่เปิดเลยมันอัปเดตซอฟต์แวร์พักหนึ่ง
มีข้อมูลอย่างอื่นนอกจากเหรียญสองเหรียญ
เฉพาะวันนี้ใช่ไหมฮะมีแค่2เหรียญเนี่ยตามบันทึกประจำวันเดี๋ยวผมให้ดูบันทึกได้ครับ
แสดงว่าเรื่องเหรียญก็เรื่องเครื่อง digital wallet ก็คือจบแล้ว
ใช่ฮะก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่ามันไม่ได้มีตัง เป็น10เป็นร้อยล้านอย่างที่เป็นข่าวผมก็เลยนัดมาเพื่อมาเปิดครับทีนี้พอเป็นทางเทคนิคมันก็เปิดนานหน่อยครับ
แล้ว ในส่วนอย่างอื่นล่ะคะการเชื่อมโยงกับนานาตอนนี้คือ
อย่างอื่นตอนนี้ต้องรอทางตำรวจ
พยานหลักฐานยังไงบ้างแล้ว
อาจจะรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำผู้เสียหาย อีกสักระยะหนึ่งแล้วถ้าหลักฐานเพียงพอเขาจะออกหมายเรียกไปแล้วผมก็จะพามาอีกครั้งหนึ่งฮะ
ตอนนี้หลักฐานยังต้องมีอะไรที่ต้องส่งให้พนักงานสอบสวนเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ในส่วนคุณนานาก็ต้องทำคำให้การไป นะครับตามกฎหมายแต่ของพี่เวตอนนี้ก็เหมือนที่บอกก่อนขึ้นไปแล้วฮะตอนนี้เขายังไม่ได้กล่าวหาว่า ไปโกงใครหรือหลอกใครผมก็เลยเดาไม่ถูกว่าผู้เสียหายเป็นใครตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ถูกตั้งข้อกล่าวหา
ยังครับยังไม่ถูกตั้งข้อกล่าวหาครับยังไม่ได้สอบปากคำครับ
คุณนาวันนี้พนักงานสอบสวนนะสอบประเด็นอะไร
แล้วเงิน
วันนี้ไม่ได้ครับเข้ามาเป็นเพื่อนพี่เวเฉยๆวันนี้ไม่ได้นัดคุณนานาครับเข้ามาด้วยกันเฉยๆครับ
แสดงว่าแค่มาให้กำลังใจสามี
มาเป็น ก็มาด้วยกันก็มาด้วยกันครับ
อย่างนั้น แล้วในส่วนของเวค่ะเรื่องกรณีเงินที่ก่อนนี้มีคนแจ้งความแล้วพาดพิงถึงเขาว่าชวน เทรดหุ้น50 ล้านบาทตกลงหลังจากที่ตรวจสอบอะไรต่างๆแล้วตกลงเป็นของเวหรือเป็นของใคร
คือตอนนี้อย่างที่บอกอะฮะตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาและยังไม่ได้บอกว่า พฤติกรรมการกระทำความผิดของพี่เวคืออะไรใครเป็นผู้เสียหายนะเอาตอนนี้นะเอาทางกฎหมายยังไม่มียังไม่ได้บอกเขาบอกเดี๋ยวสอบให้ครบถ้วนแล้วจะออกหมายเรียกแล้วผมก็จะพามาอีกครั้งหนึ่งครับ
ฐานทุกอย่างจะเพียงพอ
ผมก็ต้องถามตำรวจเนาะเดี๋ยวผมไปพูดนู่นพูดนี่ก็ว่าไปท้าทายตำรวจเขาอีก มันเป็นงานตำรวจอะถ้าเขาคิดว่าทางผมผิดมีหลักฐานเพียงพอจะแจ้งข้อหาเดี๋ยวเขาก็จะออกหมายเรียกแล้วก็เรียกทางผมมา ผมก็จะมาแค่นั้นแหละครับ แต่พอไม่พอคือสำนวนการสอบสวนเราไม่มีสิทธิ์ไปดูของเขาครับ
แล้วพอได้พบพนักงานสอบสวนเสร็จแล้วได้มีการพูดคุยกับทางเวไหมคะเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เขาความรู้สึกเขาดีขึ้นหรือยังหรือยังเครียดเหมือนเดิมอยู่
ผมก็ไม่ได้ถามก็ตอบเสร็จก็ลงมาเลยผมว่ามันนานมากแล้วครับผมก็จะลงมา เขาแค่บอกว่าเขาสองคนขอโฟกัสเรื่องงานก่อนมันใกล้คอนเสิร์ตแล้ว แล้วก็ขอไปทำมาหากินก่อนแล้วก็จะได้แบบ ทำโฟกัสเรื่องธุรกิจเป็นหลักพอมีธุรกิจมันก็มีรายได้แล้วก็เรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องเงินเรื่องทองมันก็จะได้เดินต่อไปได้ประมาณนี้ครับ
แล้วก็ตอนสอบพนักงานสอบสวนเขาก็ไม่ได้มีอาการเครียด
เขา วันนี้ไม่ได้สอบฮะขอเน้นย้ำไม่ได้สอบมาแค่เปิดกระเป๋า digital wallet เท่านั้นไม่ได้สอบไม่ได้ถามอะไรเลย ครับมาเปิดเสร็จแล้วก็มาแปลงค่าแล้วก็มาบันทึก ว่าเปิดแล้วมีเท่านั้นเท่านี้แล้วก็เก็บกลับเข้าไปครับ แต่ที่มันนานที่บอกนี่แหละเพราะว่า ของเขาไม่ได้ใช้นานเวลาเปิดมันให้อัปเดตซอฟต์แวร์มันก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนาน
พุ่งไปทางหาเงินใช้หนี้ใช่ไหมคะแต่ยืนยันได้ว่าเขาก็
ผมใช้คำว่าธุรกิจเนี่ยเราก็จะไปนำว่าใช้หนี้เขาก็เป็นหนี้นั่นแหละแต่เขาก็ไปโฟกัสธุรกิจของเขาก่อนแต่จะใช้ยังไงก็อยู่ที่ดุลพินิจเขาอีกทีหนึ่งครับว่าเขาจะเพียงพอตรงไหนยังไงอย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้คุณนายพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้
ครับที่สวนผึ้ง
ตอนนี้ได้อัปเดตกันไหมคะว่าจะยังไง
ก็
ในส่วนที่จัดคอนเสิร์ตเขาจะสามารถนำมา แก้ปัญหาตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมไม่ได้ถามไปถึงขนาดนั้นก็คือเขาเน้นย้ำว่าคอนเสิร์ตเขายังจะมีขึ้น นะครับบางคนก็ คิดว่าจะเลิกไปแล้วบางคนว่าศิลปินยังไม่มา ก็เลยบอกว่าถ้ามันเกิดปัญหามันกระทบวงกว้างทั้งร้านขายของผู้สนับสนุนทั้งคนซื้อตั๋วและตัวนักร้องที่เขาติดต่อมาศิลปินอย่างเงี้ยก็เลยบอกขอให้แยกออกจากกันว่าการกระทำคุณอาณาก็เป็นการกระทำของเขาอันไหนเขาผิดเขารับแน่นอนแล้วก็ชดใช้ไปแต่ส่วนธุรกิจของเขาเนี่ยบางทีเขาก็มีหุ้นส่วนมีหุ้นหลายคนฉะนั้นก็ฝากคนที่เขาตามดูตามข่าวให้เขาแยกแยะ ให้เป็นส่วนๆอะไรเท่านี้ประมาณนี้ครับ